สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมา แชร์นะครับเทคนิคการสร้าง Indicator นะครับใน TradingView นะครับ สำหรับนะครับนักเทรดทุกท่านนะครับ ก็คือโดยทั่วไปนะครับตัว Indicator นะครับจะเป็นตัวเครื่องมือนะครับในการที่จะช่วยวิเคราะห์กราฟนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยนะครับ Indicator ของเราที่ใช้นะครับ ถ้าจะให้ได้ผลยิ่งเยอะก็ต้อง จะมีความแม่นยำสูงสูงขึ้นนะครับ เพราะนั้นนะครับ โดยทั่วไปหลักๆนะครับ indicator ที่เราจะใช้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีตัว RSI นะครับ STO นะครับแล้วก็เส้น MA ต่างๆนะครับ ซึ่งใน TradingView นะครับใน โหมดหรือว่า Account Free นะครับ เราสามารถดึง นะครับ เราสามารถดึงตัว Indicator นะครับได้แค่ 3 ตัวเท่านั้นนะครับ ทีนี้นะครับเราจะทำยังไงให้มันสามารถใช้ได้มากกว่านั้นนะครับ แน่นอนนะครับในคลิปนี้นะครับ จะ สอนนะครับวิธีนะครับการสร้างนะครับ โดยใช้สคริปต์นะครับเขาเรียกว่า Pine Script นะครับ ใน ใช้เขียนในตัว TradingView นะครับ มาเริ่มต้นนะครับ ในตัวอย่างนะครับ ตัวนี้กราฟนะครับ ผมจะไม่สอนว่าเปิดมาหน้านี้ยังไงนะครับ เอาเป็นว่าสมมุติว่าเราเข้ามาตรงตัวนะครับ TradingView นะครับ แล้วก็ตั้งนะครับ ตัวกราฟนะครับ ตรงนี้เป็นแท่งเทียนนะครับ ก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ ก็ผมเลือกแบบแท่งเทียนนะครับ ไม่เอาแบบ มันก็มีหลายหลายแบบนะครับกราฟนะครับ แต่ว่า ผมชอบแบบแท่งเทียนนะครับ ก็คือใช้แท่งเทียนนะครับ ส่วนสีตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับธีมตรงนี้นะจะเป็น light หรือว่า dark ก็ได้นะครับ แต่ว่าตัว dark ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเวลากลางคืนนะครับ มันจะสว่างเกินไปนะครับ ผมจะใช้ dark นะครับสีมันจะทึบหน่อยนะครับ ทีนี้การเพิ่ม indicator นะครับ สิ่งแรกเลยนะครับก็คือ ผมจะเพิ่มตัวนะครับ STO กับ RSI ก่อนนะครับเอาเข้ามาก่อนนะครับ ลองดูนะครับ ผมกด indicator นะครับ ก็ STO นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะครับ STO นะครับ STO นะครับ เดี๋ยวนะ STO นะครับ ตัวนี้นะครับ STO นะครับ Stochastic นะครับ และอีกตัวก็เป็น RSI นะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ Relative นะครับ Strength Index ตัวนี้นะครับ ตัวอัปเดตนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ มันจะเพิ่มออยเมื่อกี้กดมา2ครั้งนะครับ ปิดไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมไม่สอนการปรับแต่งนะครับ การปรับแต่งก็แล้วแต่ว่า จะเป็นสูตรของใครของมันนะครับ ในการปรับแต่งเส้นนะครับ เอาเป็นว่าตรงนี้นะครับ เมื่อผมเพิ่มตัว เครื่องมือนะครับ เข้ามา 2 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมจะเพิ่ม อีกนะครับ ผมสามารถเพิ่มได้อีก 1 อันนะครับ อย่างเช่น กรณีผมเพิ่มเส้นนะครับEMA นะครับ สมมุติว่าผมเอา ไอ้ moving นะครับขอโทษนะครับ เส้น moving นะครับ moving average นะครับ ผมกด 1 นะครับ มันก็จะเข้าตรงนี้นะครับ 1 นะครับ พอผมกดอีกเส้น จะไม่ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับนี่เป็นข้อจำกัดของ Account Free นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตามสูตรนะครับ ตามสูตร เส้นพวกนี้นะครับ หากว่าเราอยากจะใช้นะครับ หากว่าเราอยากจะใช้นะครับ ก็นะครับ ให้ทำ แบบนี้นะครับ ไปที่ตัว Pine Script ตรงนี้นะครับ แล้วก็ วางสคริปต์ลงไปนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมเขียนไว้ตรงท้ายคลิปนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตรงนี้ผมใช้เส้นนะครับ MA 3นะครับ EMA 3 EMA 10 MA 20นะครับ ผมตั้งแบบนี้นะครับ สูตรตรงนี้เดี๋ยวเอาวางไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าวิธีปรับแต่งหรือว่าวิธีโมจะทำยังไงนะครับ หลังจากเราใส่ตรงนี้เข้าไปแล้วนะครับ เราใส่ตรงนี้เข้าไปแล้วนะครับ ให้กด add to chart ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเกิดเส้นขึ้นมานะครับ เส้นตรงนี้ผมตั้งชื่อว่า Gold Trade นะครับ ก็คือเอาไว้เทรดทองนะครับ มันก็จะมีเส้นตัว MA 3นะครับ EMA 3 EMA 10 แล้วก็ MA 20 นะครับ เลขก็ตามนี้นะครับ สีนะครับ แดงน้ำเงินนะครับ เขียวนะครับ แล้วก็วิธีปรับแต่งนะครับ เราก็สามารถปรับแต่งได้เหมือน MA เหมือนกับตัวที่เราเพิ่มเข้ามาปกตินะครับ ก็กดที่ฟันเฟืองนะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถ เปลี่ยนนะครับ EMA นะครับ เป็นอะไรก็ได้นะครับ เราอาจจะไม่ใช้ 3 อาจใช้ 5 ใช้ 10 ก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ เพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ เพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวสคริปต์นะผมสร้างก็คือจะเป็น EMA 2 เส้นนะครับ แล้วก็ MA 1 เส้นนะครับ เราสามารถปรับแต่งตรงนี้นะครับ สไตล์นะครับ เส้นเราสามารถทำเป็นเส้นหนาได้นะครับ หนาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเอาเส้นที่ 2 นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเป็นทองนะครับ เป็นกราฟของทองนะครับ สังเกตดูนะครับ เวลาเราเอา เมาส์ไปวางนะครับ แล้วก็มันก็จะโชว์วันที่ข้างล่างใช่ไหมครับ แล้วก็ค่าตรงนี้ก็เรียงตามนี้เลยนะครับ เป็น EMA 3 EMA 10 แล้วก็ MA 20 ตามที่เรา ได้เขียนสคริปต์ไว้นะครับ ทีนี้หากว่าเราจะเพิ่มอีกล่ะ เราอยากจะ ได้สัก 4 เส้น 5 เส้นนะครับ เช่น จากตัวนี้นะครับ จากตัวนี้ ผมจะเพิ่ม MA นะครับ MA 20 เพิ่มไปอีกเป็น MA 50 นะครับ เส้น 50 วันนะครับ ผมก็เพิ่มไปนะครับ MA 50 MA 50 นะครับ ค่า default ของมันก็คือ MA 50 นะครับ ใช้ 50 นะครับ ก็ ก๊อปตัวนี้มาเลยนะครับ ก็ MA 50 นะครับ MA 50 นะครับ 50 นะครับ แล้วก็พอดกราฟลงไปนะครับ <coughs> พอดกราฟลงไปนะ นะครับ ตรงนี้ลบก่อนครับ พอดกราฟลงไปนะครับ พอดกราฟเส้น 50 ลงไปนะครับ จะเพิ่มเส้น 100 เส้น 200 ได้หมดนะครับ เป็นค่าเฉลี่ย MA ก็คือค่าเฉลี่ย ต่อวันนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สีมันเหมือนกันนะครับ ให้ปรับนะครับ ก็สามารถดูว่าเราจะใส่สีอะไรได้บ้างนะครับ เอาเมาส์ไปไว้ตรงนี้กด Ctrl นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ มันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สมมุติว่าผมเอา อะไรเมื่อกี้มีเอาเหลืองแล้วกันนะครับ ไม่มีเหลืองนะครับเนี่ยฮะ yellow ด้านนี้นะครับ yellow นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ Y E L O W นะครับ ตัวนี้ปิดไปนะครับ อันนี้เป็น yellow นะครับ มาดูนะครับ มาดูผมปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ เส้นที่มันเกิดก่อนแล้วให้ปิดไปได้เลยนะครับ ปิดมันก็จะหายไปนะครับ แล้วเราก็ add เข้าไปใหม่นะครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งมันบอกว่า script error เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับอ๋อโทษนะครับ มันมีติดมาตรงนี้นะครับ50 นะครับ ตรวจทานดีๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวแปรอยู่ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ เอาใหม่นะครับ ผม add ไปก่อน เรียบร้อยนะครับ ประมวลผลละ นะครับ ตัวนี้เราก็ ดึงลงมานะครับ ตอนนี้เราได้เส้นอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นสีเหลืองเห็นไหมครับ แล้วก็มีเลขกำหนดตรงนี้นะครับ ก็คือเส้น MA นะครับ MA 50 นะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มเป็นเส้นหนาหน่อยนะครับ เราสร้างเสร็จเราสามารถ config ตัวนี้ได้เลยนะครับ เส้นนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยว ต้อง config ใหม่นะครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับเมื่อถ้าเราจะเพิ่มเส้น 200 500 นะครับ เราสามารถเพิ่มได้แบบไม่จำกัดนะครับ นี่เป็นนะครับ เป็นเทคนิคนะครับในการเพิ่มนะครับเส้น EMA หรือว่า MA นะครับ ให้ใช้งานฟรีๆนะครับ โดยการเขียนสคริปต์เองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเหมาะมากนะครับสำหรับ ที่เป็น Account ฟรีนะครับ เราสามารถที่จะ ใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็ยังใช้เส้นนะครับ SCO แล้วก็ RSI ได้นะครับ พร้อมๆกันนะครับ ตรงค่าตรงนี้ ตรงแน่นอนนะครับ ไม่ ลองเอาไปเทียบได้กับเส้น MA ทั่วไปที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ ค่าพวกนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับ ง่ายใช่ไหมครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะ ลงไว้ตรงใต้คลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะเพิ่มเข้าไปนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราปิดไปล่ะนะครับ ถ้าเราปิดไปล่ะ มันจะมีมาอยู่ไหมนะครับ มันจะเพิ่มให้เองเลยนะครับผมดูนะครับ ผมจะปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ ออกไปเลยนะครับ ผมเข้ามาใหม่นะครับ Trading View นะครับ กดชาร์ตนะครับ เห็นไหมครับ นะครับถึงตัวนี้ไม่มีแล้ว แต่ว่าตัวสคริปต์นะครับ ได้ถูกเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ ถูกเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้เราลากมาโชว์ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เพราะนั้นเส้นพวกนี้นะครับจะยังอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็ยังอยู่นะครับ เราตั้งชื่อยังไงก็ได้นะครับ ให้เราเข้าใจนะครับ จากนั้นก็ แล้วแต่นะครับว่าสูตรของใครนะครับ ก็เอาไปคำนวณนะครับได้นะครับ ตามเลขที่มันโชว์อยู่ตรงนี้ นะครับผม โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ